สำหรับวิดีโอนี้นะครับ คุณกำลังจะได้รับชมเกมแฟลชที่มีชื่อว่า Mario Combat แบบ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 นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิด Mario ของเรา เลิกกระโดดเหยียบเต่าแล้ว เปลี่ยนมาต่อยหน้ามันแทน โอ้ มาครับ Mario เราตั้งท่ากังฟูแล้ว โอ้โหโอ้โหเต่ามันต่อยโอ้โหโอ้โห ล่วงไปแล้ว โอ้ยโอ้โห อืม ช่างเต่ามัน โอ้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  อืมโอ้โห มาริโอวิ่งชน นี่มาริโอยิปมัน ขอภาษานี่นี่นี่ ช่างมันไม่ตายช่าง ไม่ตายเหรออืม จ่อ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 อืม โอ้โอ้จ่อจ่อ โอ้โห โอ้ยืดเนื้อโอ้ เฮ้ยชึบชึบอืม เฮ้ยจ่อจ่อปีนแพงเพื่อเพื่อจ่อโอ้โหต่อยต่อยทิ้งมัน มือจ่อเอ้ยจ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พลาดตรงนี้เฮ้ยปุ๊บปุ๊บอืม เฮ้ยจุ๊บอืมปุ๊บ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 อะไรประตูบนห้องบอส อืม เฮ้ยจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ว้า อืมอืมเต็มเต็ม เกมโอ้โหภาคนี้ไม่ต้องกลัวลาวาต่อยหน้ากันอย่างเดียว เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะ ไม่ โอ้โหเตะส่งเลยเนาะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกูอ๋อจ๋า ว้าวจ๋าว้าวจ๋าจ๋าว้าว ว้าวจ๋าจ๋าโอ้ยโอ้ย มาไหม ใจเย็นใจเย็น นี่ไงนี่ไง ว้าวว้าว โอ้ยอ่ะ ว้าวว้าวอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อืม อืมอืม อาจารย์ โอ้ โอ้ย ไอเต่าพ่นไฟ เองนี่เอง เออเออ โอ้ยโอ้ยกระโดดทีบเหรอวะ นี่ โอ้ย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 ว้า โหลดดีกว่านี่ไง นี่ วนมาวนมา นี่อ่ะ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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 อะไร โอ้ยแม่งเล่นฟืนไฟ ต่อยกันมือเปล่าๆนี่ อือ อืออือพลาดปื้ดตลอด อือว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุดไม่หยุดกูโดนนะโดนนะอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืออืออือ โอ้โหโดนทุกดอกโดนทุกเม็ด โอ้โอ้ เออ ยังสู้อยู่เว้ย ไม่เหลือสักขีดแต่ใจยังสู้ เออ นี่ไง นี่ไงตืดตืดโอ้ยตืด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  ว้าว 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 ว้าลงมาด้วยกันเลยมึง อืม เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ โหไฟมึงมีตกค้างด้วย กูจะกล้าไปไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง หัวจ่อหัวจ่อว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวครึ่งหลอดแล้วมึงโอ้ย อืมอืมอืม ว้าวว้าวว้าวจ้า ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุดไม่หยุดใช่ไหม มึงไม่หยุดมึงไม่หยุดกูโดนเออโอ้ย ว้าว ว้าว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  โอ้โห จบไปแบบเงียบๆนะฮะไม่มีพลุไม่มีช่วยเจ้าหญิงแหมมีร่างมาตุยท้องตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นะ